ใช้ผมเลยนะ
โอ้ย
โอเคส้มผมเลย
ข้าทางจิกละ
เอาเกลือมา
ป้อนไก่ป้าเนี่ย
ขึ้นลงไปแล้วว่า
ใส่ขี้ผม เอ้ย เอาอย่ามัน
ก็สบายดีวันนี้เราก็มา อยู่ที่น้ำยอนวิวเนาะ น้ำยอนวิวเรามากินข้าวปลา แล้วก็ โดยเฉพาะแม่นเอาชิ เอาปลาอยู่ในแม่น้ำนี้ขึ้นมากินเนาะว่า มาเบิ่งว่ามื้อนี้เรา จะได้ปลาจากโตเนาะ คือน้ำยอนวิวเนาะ นี่ก็เป็นจุดพักผ่อนจุดพักรถ เส้นทางมาเสียเนาะ เราจะไปเบิ่งว่าเราเตรียมเสบียงแล้วก็อุปกรณ์เพื่อเอาปลามามีอันใดแน่เนาะ ไปเบิ่งนำกัน น้ำยอนวิว ให้เบิ่งเป็นธรรมศาสตร์ก่อน แล้วก็ อันนี้แม่น้ำย้อนเนาะน้ำย้อนน้ำที่ปกคลุมตัวนี้แม่น้ำไหลแต่ตัวที่มันน้ำขุ่นมันคือแม่น้ำแมสฟองใส่กัน มาเที่ยวมาชมมาแวะ เบิ่งบรรยากาศ อยู่บนนี้ได้เนาะ อันนั้นก็ นักล่าปลามืออาชีพได้ลงไปพุ่นแล้ว อะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดวิว เอาก็มาเบิ่งเสบียงเฮามามื้อนี้เกี่ยมอันใดมาเด้อ เอาเอาไปแม่อุปกรณ์อ่ะ
ไปเอาไป
ก็
นี่บ่ไปนี่
ก็มี เครื่องกินมาจำนวนหนึงเนาะ
ใครเอาคนได้ไหม
อันนี้แม่นทีมงาน นักล่าปลามือ อาชีพ แต่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้อีได้จักโตมื้อนี้
ตรงนี้แหละ
ยังยัง เออช่วงมีละมีละ ไปเฮาก็สิลงไปเบิ่ง
เครื่องบ่บ่ไปนี่ติไปนี่ติ ไปนี่ก่อน เอาไปนี่ก่อน
บอล
หมอเอาโทรศัพท์ไป
ตกปลานำกันโอเค เอาลงไปเบิ่ง กันเลยเนาะ ว่าเราจะ จับปลาได้จักโต โอ้น้ำเย็นดิ เย็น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 มาไปเบิ่งปลากัน ได้แล้วติ อ๋อได้ตัวหนึงแล้วได้ตัวหนึงแล้ว เอามาเบิ่งมาลุ้นมึงบัดนี้ว่าสิได้บ่
มีดก็มีดเลยเนาะ
มันเฮ็ดหยัง
จะมีดมาเอาปืน
อ๋อเฮาบ่ฮู้บ่อนอยู่ซั่น
เออสักบังล่ำ จะปะแปะขึ้นน่ะ เออคักแล้วว่าป่านเนี่ย
เบิ่งดูปลาน่ะ
ปลาแค่ตุ้นน่ะ
อ่ะ เออตัวหนึงแล้ว
ตัวนึงแล้วตัวนึงแล้ว
ได้โลปลาย
ลูกป้าย
อ่า นั่นคนปลามาอาบน้ำดูเนาะคนปลา
มีแต่ปลา
อันนี้ปูแม่น้ำปูแม่น้ำ
อืม
เอ
ปลาเออนี่ปลานี่คักอ่ะ
อมาแล้วตัวหนึงตัวหนึง
ต้องเห็นกู
มันดีชมเชยชมเชย
ปลาย่างนี่เขาเอิ้นนะปลาข้างหลังปลาคันเหืออยู่บ้านเฮาเอิ้น เออใครสิ แซ่บละใช้ได้เนาะของความกันเนาะ นี่เนี่ย ใช้ได้หรอวะเนาะ
ได้แล้วก็พี่เด้อ
เราหิว ใช้ได้ ใช้ได้ที่ที่หรือไม่ได้
อันนี้บัตร ก็ ก็ได้ปลาน้อยจำนวนนึงแล้วเนาะ เอาว่าเอา ได้ อันนี้มันน้ำแมสเนาะ ก็ น้ำสะอาดดี ที่มาจากป่าจากภู
เอ๊ะ
มาถึงบน
โบโบฮะโบไปไหน โอ้ บ้านลงกันกันมาถึงนี่ก็เริ่มมากันเลย เยี่ยมเหรอ ข่าวเพื่อนเราเหลือหาเยอะเลย
มึงว่า อยู่ในป่านี้ มีปีว่าซั่นแต่สิไปเอาปีก่อน ว่าสิได้บ่
ดูการเรา
ผู้นี้สิไปเอาปีผู้นี้
โอ้ คันบ่ถึกแล้วแม่นบ่สร้างว่าเลย
อันไหนละ
มันคือตั้มโอ้เราไม่ไปหรอกมันฟังเนาะ
มึงลิง มึงฮอกกินมักปีก่อน ได้บ่ วิธีใดได้ป่าม อืม ที่ใด ป่า บาปิดบาปิด
เอ้าเหมือนกูแม่ให้คน
ใส่บนไล่ๆสุดนะ พวกก้อนได้ก็ได้ เออ
เอองมเบิ่งมันนี่ เอาเดี๋ยวนี้เรากำลังลุ้น จับปลาปิรันย่านะ ปลาปิรันย่าสิได้บ่ โอ้คือว่าคือว่าทึกอยู่พี่เหรอ
ดึงจอมไหม ดึงจอมดู
มาลุ้นว่า
ดึงจอมมัน
บ่ตายที่นั่นน่ะ
โอ้บ่ตายแล้วมันตายจะมาทางนี้
ฮะ
เฮ้ย ตัวเดียว
อ่าได้บ่หุ่งเหรอ
ตัวเดียว
ใช่ละ อืมอันนี้มันการ ล่าปลา แม่น้ำอเมซอน เดี๋ยวนี้ปลาชอกยากยาก มันบ่ค่อยมีละ ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ น้ำธรรมชาติมันก็ยากยาก
แกงแกงให้ ทุกนี่
อันนี้มัน ปลาแคะ
อื่นอื่น มีความนะ อืม
ใช้ผมเลยนะ
โอ้ย
โอเคส้มผมเลย
หาทางเทคนิคละ
เอาเกลือมา
ก้อนไก่ป้าเนี่ย
ขึ้นลงแล้วนั้นว่า
ใส่ขี้ร้อน Nope. เอ้ย เอาอย่ามัน
ได้ ได้จืด
ทีนี้เราสิตั้งแคมป์อยู่บ่อนนี้เนาะ
นอด
บ่อนกินตั้งแคมป์อยู่บ่อนนี้
นอดเราตับเจียวอ่ะ เฮ็ด
ใช่
นี่
แม่นติ
ไม่หรอกมามักเบอร์นะมาบอกไล่
เออเออ
ไปหุ่นเราย่าง
มีมักไม้
นี่หนังมันน่าจะบ้านนี่จะเอา เอาเพื่อนที่ตลาด ที่มาหรอ
เราสิตั้งแคมป์อยู่นี่กินข้าวกัน
ใช่เลย
แต่บ่ว่าสิได้ค้างคืนบ่มื้อนี้เนาะ เบิ่งสภาพดินฟ้าอากาศถ้าว่ามีการเปลี่ยนแปลงเราสิได้ค้าง เราสิได้กลับ พู้นมักเวอร์เพิ่นเพิ่นเพิ่น
ไล่ไปดูก็เราฟ้า ไล่ไปเห็นมันแล้วนี่นะ ไปกันนะ มันลืมไปแล้ววะ เรื่องของมันนี่เหรอ
โอ้แนวอยู่แนวกินบ่อึดพี่น้อง แก่แล้วติละ
มันบ่มีก้อนเป็นเฮิรนหรอก มัน
เออได้มาแล้วได้มาแล้วมังไหมน่ะ อ่อนอยู่นี่
นะ
อ่อนติ โอ้อันนี้แม่นวักมักอะโวคาโดป่าเนาะ
โอ้กระโดด
อะโวคาโด ที่เก็บมาจากต้นสดๆฮ้อนๆอ่า กินได้กินได้นี่มักไหม ซื้อแท้ๆมันมักมักได้มักมักว่าเนาะ
ว่า
อ่ะกัดกัดกัด
เออ
เนี่ยท่านผู้ชม ป่าที่ เฮาตามล่ามื้อนี้เนาะ ซึ่ง เป็นป่าที่ รสชาตินี่แซ่บที่สุด อยู่ในแม่น้ำอเมซอน เอออยู่ บ้านเราก็มีแม่น้ำแบบนี้เนาะ แม่น้ำซองลงไปอยู่ เคยได้ฟังเพลงบ่ แม่น้ำอันนั้นแม่น้ำอยู่ ปากกระดิ่งเนาะน้ำซังน้ำของ อันนี้แม่นแม่น้ำแมดเราจะขึ้นไป ตกปลากัน เนี่ยจุดมองขึ้นไป ตัวมัน นี่มันตำมะฮุ่ง
เออตอนตอนตำบ่เอาเด้
ตำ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 มาตำมา
เออบ่เฮ็ดเด้อบ่ได้
อ๋อตำเจียวนิดนึงหนู
บ่ก็เฮ็ดตรงนี้มา เออเอาออกจากนี้
มีป้ายซับแล้วอ่ะ
มิติใหม่อะไรครบตำมะฮุ่งมิติใหม่
ยกหินยกหิน ยกหินยกหิน โคกห้องยกหิน เอ้ยหายไหม หินอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอด
หินเก่าหรือหินใหม่เอาดิ
ว่าอีกไหม
จับย้อนยกไปยกกัน สัตว์โอ้ อ้าวน้ำห้องพอได้เอามาขึ้นหมด
เฮ็ดเฮ็ด
เอาซามังหง
มาเอาบอลมามั้ยเนี่ย
กินแล้ว
เอาเฮ็ดแล้วสุกกันเลยดิ
อ่า อ่ากินข้าวกินข้าว เออ
เลี้ยงเพราะว่าจะลงไปนี่เพิ่นเลยน้ำแกงอ่ะเอาบ่ได้เลย
บ่ม่วงบ่ม่วง
แล้วพอแล้วบ่ไล่ขนาดนั้นหรอก
เอาไปตองสัก
ไปท้องใส่บ่นะ
เอาเบิ่งน้ำซุป
เอาค่ะ
บ่บ่วิทย์บ่วิทย์บ่วิทย์เอาดิมาหนึ่ง
พอแล้ว แล้วนั่นไม่ใช่นั้น มาชิมไหมตำหุ่งเฮ็ด
เอามาแม่นั่นน่ะ ตำมะฮุ่งก็ใส่นี่เลยพี่ โอ้อันนี้เป็นแก้วด้วย
อ๋อ
แก้ว
เจ้า
มกทั้งอย่างเลย
มี
ของกินเลยเนี่ย
เอาใส่ที่แม่
นี่
ใส่กุนเอาเลย
เฮ้ยเอามาทีละหน้าเอามาทีละหน้า
มีพวกสำนักแกงของละ
หมดแล้ว
บังเนี่ยใส่ไหม
น้ำลายไกจะก็เห็นน้ำออกเลยโอ้
อีกขึ้นบางนึงนี่
บังนึง โอ้ ตัวที่ของกัน
ฮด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 
จ้าจ้า
เอาปากจะเป็นหน่อย ใส่ตัวนี้ใส่ก้อนก้อน
ปรุงไหมปรุงไหม
เพื่อ
น้ำเอาเด้น้ำเอาเด้
บ่กระชุดน้ำมันรู้ว่า
เอาเอาพอ
พอแล้วเมื่อแล้วเนี่ย
เอานี่นี่กินนี่เดี๋ยวดูมากิน
ตอนมันเหลือไข่ยัง
อ่าเสร็จแล้ว กินข้าวอยู่ป่าเด้อทุกคน
กินข้าวปลากินข้าวปลา
กินข้าวป่ากินข้าวป่า
เออ ผู้ใดผู้นำมาเด้อ ได้แบบยอดเนี่ย